สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สี่ เลยนะคะว่า อ่า ซื้อบ้านได้ปู่เป็นสมบัตินะคะ เอ่อ ต้องเลี้ยงยันตายเนาะ อ่า ประเด็นนี้เริ่มต้นจาก อ่า น้องสาวคนเล็กเหมือนกันนะคะ ปีนั้นเป็นปีที่ไปนั่งกินข้าวในอพาร์ตเมนต์ของยายจ๋าเป็นวันคริสต์มาสหลังจากที่ อ่า เขากินอาหารกันเรียบร้อยแล้วเขาก็จะนั่งคุยกันเนาะ น้องสาวเอ่ยขึ้นเลยว่า เนี่ยพ่อก็แก่แล้ว อืม อ่า เจ้ากี้เจ้าการนะ แต่ตัวเองไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลนะคะ พ่อก็แก่แล้วเนี่ย แล้วแกก็บอกว่าไม่อยากไปอยู่โรงพยาบาล คนแก่บ้านพักคนชรา แล้วใครจะดูแล ฉันก็มีครอบครัวของฉันนะ เออ อันนี้นะ นางจะเป็นคนที่ อ่า น้องสาวคนรองก็เงียบ สามี อ่า ก็เลยพูดขึ้นว่า เอ้า ฉันก็สงกรานต์ก็ดูแลอยู่ไงเออ ไม่เป็นไร ยายจ๋าไปดูแลเอง เราก็พูดขึ้นอย่างนี้นะคะ พูดในโต๊ะเขาก็มองหน้า เขาก็บอกว่า อืม เนาะ เขาบอกว่า เออ เธอก็ดูแลได้แหละ เพราะว่าป๊าฉันอะรักยูออก ก็พูดอย่างนี้นะ <laughs> เหมือนประชดประชันนะ ไอ้ตัวเล็ก เนาะ ก็มีเสียงแหนบๆนิดนึง เฮ้ย มันพูด <laughs> หรือประชด อ่ะ เราก็เงียบนะคะ ไม่อยากให้มีปัญหาเนาะ เขากำลังสนุกกัน ทีนี้พ่อก็เลยพูดขึ้น พูดขึ้นนะคะว่า ฉันอยากตายอยู่ที่บ้านของฉัน ฉันไม่อยากไปตายที่โรงพยาบาล แล้วทีนี้พี่ชายคนใหญ่ก็เลยพูดขึ้น อ้าว งั้นคริส เธอก็ย้ายไปอยู่กับพ่อกับเลยสิ อ่า พี่ชายคนใหญ่คนเอ่ยนะ น้องคนเล็กก็บอกว่า เออ ใช่ เออ จะมาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ทำไม ทีนี้การย้ายเข้ามาอยู่นะ เขาพูดทำนอง เหมือนกับ เขาก็อยากได้ส่วนนั้นเนาะ เขาก็มองว่า อ่ะ เราจะกลับไปเช่าบ้านพ่ออยู่เหรอ ทำนองเริ่มต้น อ่า น้องชายพูดเนาะ พ่อก็ขายไปเลยสิ ขายให้คริสไปเลย เออ คนเล็กเสนอนะคะ อีกคนน้อยนะ อีกคนน้อยเสนออีกแล้วนะคะ อ้าว ก็ดี เขาว่างั้น พ่อก็เลยบอก อืม ก็ได้นะ พ่อก็บอกก็ได้นะ เดี๋ยวก็แบ่งเลย งั้นแบ่งสมบัติของเขาก็มีแค่บ้านหลังนี้เนาะ เงินสดก็มันเป็นส่วนของเขาเนาะ เราไม่พูดถึง อ่า แกก็บอกว่าเดี๋ยวมาแบ่งสี่งั้นคริสก็เตรียมหาเงินที่จะจ่ายน้องอีกสามส่วนเนาะ พี่น้องนะคะ อีกสามส่วนเนาะ ก็สี่ส่วนนะคะ แล้วทีนี้ เหมือนเราก็นึกว่าเขาพูดเล่นกันนะคะ พอผ่านจากวันนั้นมาไม่นาน โอ้ เป็นการเป็นงานเลยนะ อ่า แล้วพ่อเขาก็เอ่ยขึ้น เขาก็มาคุยกันอีกครั้งหลังจากผ่านไปเป็นเดือน เขาบอกว่าบ้านนี้ประมาณเท่านี้เท่านี้ อ่า แต่ก่อนนะคะ แล้ว คุณน้องไม่ยอม เออ คุณน้องไม่ยอมนะคะ เขาบอกว่าถูกไป เพราะว่าเฉลี่ยแล้วได้ไม่เยอะแม้หารสี่ <laughs> ได้ไม่เยอะ ถูกไปนะคะ นางไปหาเขาเรียกอะไรอะที่มาเช็คบ้านมาสำรวจบ้านแล้วตีราคาบ้านให้อะยายจ๋าก็เรียกว่าอะไรทนายไม่ใช่ทนายเนาะ อา architect คนตกแต่งบ้านเขาเรียกอะไรไม่รู้นะคะอืมพูดผิดก็ขออภัยเนาะ ทีนี้เขามาเขาก็ตีให้ อ่ะต่ำกว่าที่ป๊าป๊าเอ่ยด้วยซ้ำที่ที่คริสที่สามีเราเอ่ยให้ด้วยซ้ำนะคะเนาะอ่าก็ไม่ยอมเชื่อไหมอ่ะเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะโวยวายมันต้องได้เท่านี้เท่านี้อ่ะน้องอ่า ก็เลยยืดไปเป็นปีแต่เราก็ดูแลพ่อแม่ปกตินะคะพ่อพ่อปกติเนาะทีนี้มาอีกวันสามีก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรก็ให้ราคาที่เขานั่นแหละเพราะหักของเราออกเราก็ยังได้จ่ายบ้านนี้ถูกเนาะ สามีใจดีเราบอกว่าจะไปยอมทำไม <laughs> แต่เราก็ไม่พูดต่อหน้าเนาะเออเราก็ดูแลพ่ออยู่นะคะเออช่างมันเถอะงั้นเขาก็ตีกันตีกันเป็นราคาอ่าสองแสนนะคะสองแสนก็คนละห้าหมื่นห้าหมื่นเนาะยูโรนะคะก็คือคนละห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย นะคะเสร็จเรียบร้อยช่วงเวลาเซ็น เซ็นสัญญา นางนะทุกบาททุกสตางค์นี่บอกเลยไม่มีการเพี้ยนนะคะแล้วการยืดยาวทำกระดาษก็ยากเพราะนางนะคะเพราะเหตุผลเพราะว่านางแต่งงานนางแต่งงานพอจะมารับสมบัติจะมีนั่นมีนี่แจงเข้ามาในส่วนของนางอ่ะก็ตึงต้องขยับต้องไปทำอะไรของเธอก่อนนะเป็นอะไรที่ ยุ่งมากมากนะคะในสิ่งที่อ่าความโวยวายคนอื่นก็รำคาญเช่นกันเนาะเนาะพี่ๆเขาก็บอกอะไรมันจะยุ่งยากขนาดนั้นเออเนาะเขาว่างั้นแต่ทีนี้พอจากหลังจากขายบ้านเสร็จเนาะเราก็เข้ามาอยู่ที่นี่นะคะ ทุกๆคนพอได้รับเงินไปแล้วบอกเลยว่าหายต่อมนะ <laughs> แต่เขาอาจจะเกรงใจว่าเราเข้ามาเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ได้เนาะถ้ามองอีกมุมมองหนึ่งเนาะแล้ว ทุกๆวันพุธเด็กๆเขาก็ยังไม่ทันโตกลับไปโรงเรียนหลังวันพุธเขาจะแวะมาที่นี่ยายจ๋าก็จะทำข้าวผัดทอดลุงเปียหรืออาหารที่เด็กๆชอบนะคะวันพุธและวันศุกร์เด็กๆหลานๆไปโรงเรียนเขาก็จะมากินอาหารกับ ปู่นะคะก็ทั้งตาทั้งปู่เนาะทั้งสองฝ่ายเนาะก็จะมีวันศุกร์ปู่เขาก็จะทำสปาเกตตี้นะคะหรือว่าถ้ายายจ๋าอยู่ไม่ได้ทำงานยายจ๋าก็จะทำอาหารไทยให้เขาก็จะเป็นข้าวผัดหมูทอดอะไรง่ายๆแกงจืดอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบกันนะคะก็ดูแลกันจนโต ตอนนี้เด็กๆเขาโตแล้วเขาก็ไม่ค่อยเข้ามานะคะทีนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างตั้งแต่เราดูแลพ่อมาพ่อก็ไม่ค่อยเจ็บป่วยเนาะเรื่องอาหารเราก็ดูแลเขาดีอันนี้คือการทำให้เขาสบายใจในสิ่งที่เราดูแล พ่อเขาได้นะคะ แต่ว่ายายจ๋ามองอีกมุมมองหนึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่โชคดีของยายจ๋าเช่นกัน เพราะว่าปู่ดูแลช่วยเหลือทุกอย่าง ตื่นเช้ามาชงกาแฟให้ยายจ๋าดูแลหลานๆนะคะ ยิ่งตอนนี้มียาดาเข้ามาอยู่ด้วย อ่า ก็เป็นงานที่ปู่จะต้องดูแลเพิ่มนะคะ หิ้วสองคนไปโรงเรียนเนาะ เนาะ เออ และเดี๋ยวนี้นะคะ อ่า ช่วงนี้แค่ช่วงนี้เองเนาะที่เขาไม่ค่อยได้เข้ามาเพราะว่าเป็นโรควิบวับเนี่ยภายในหนึ่งปี นะคะ มันเขาเรียกว่า เราดูแลพ่อเขาดีเราก็ชนะใจของทุกๆคน และสิ่งที่ออกจากปากพ่อ นะฝรั่งไม่ใช่ว่าเขาไม่พูดถึงเรานะเออไม่ว่าคนไทยฝรั่งเก่าขวนกันดีนะคะ <laughs> แอบฟังเนาะอย่างสมมุติว่าเราโวยวายมีช่วงหนึ่งที่ยายจ๋าก็ทะเลาะกับสามีก็โวกวากเรื่องลูกนี่แหละเพราะว่าสามีเนี่ยเอาใจลูกสาวมากเกินไปแล้วลูกสาวไม่ฟังเรา เวลาเขาพูดอะไร เขาเถียงใช่ไหม แล้ว เราก็ไม่อยากให้ป๊าป๊าตามใจ แต่หลบลับหลังไปแนบ นะเอาใจมากกับลูกสาวบอกเลยนะคะยิ่งกว่าลูกชายตัวเองด้วยซ้ำนะสามียายจ๋านะคะแล้วทีนี้ก็ทะเลาะกันแล้วลูกสาวก็มองว่า เหมือนเราเป็นแม่เลี้ยงอะเอออันนั้นลูกเขาอะขนาดยายจ๋าไปเมืองไทยคนเดียวลูกสาวยังไม่ไปด้วยเลยนะคะเพราะว่าสมมติว่าไปเมืองไทยกับยายจ๋า เขาเหมือนว่าเขาไม่ได้ไปเที่ยวไหนแต่ถ้าป๊าป๊าไปด้วยเนี่ยเขาโดนถูกตามใจไงแล้วป๊าป๊าเขาก็พาเที่ยวด้วยนะคะอันนี้คือจุดสำคัญ เนาะของ ลูกสาวตัวเอง <laughs> ปัญหากับแม่แต่ไม่มีปัญหากับฝรั่งนะคะกับอากับน้ากับทุกๆคนเนี่ยกับปู่เนี่ยเขารักเลยเนาะ เนาะ นี่ก็เป็นจุดที่ทำให้ยายจ๋าได้เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้และต้องดูแลปู่ยันตายนะคะตอนนี้เขาสุขภาพแข็งแรงก็เป็นความโชคดีของเราที่ดูแล ได้ดูแลเราช่วยเหลือเราการดูแลลูกหลานเนาะ เนาะถ้าเรามองเป็นภาระนะคะอันนี้ก็เป็นภาระที่ใหญ่หลวงแต่ถ้าเราเต็มใจที่จะให้ความรักและดูแลเหมือนพ่อแม่เราเราก็จะได้ความรักนั้นกลับมานะคะ เหนื่อยงาน เราก็ยังมีคนช่วยเหลือกับงานบ้านนะคะแต่อย่าให้เหนื่อยใจแต่สิ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ เกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเอาสิ่งปัญหาเล็กๆน้อยๆมาทำให้เราทุกข์ใจ แต่ยายจ๋าไม่ใช่นะคะยายจ๋าอยากดุก็ดุก็คือมันเหมือนคล้ายๆว่าคุยกันธรรมชาตินะเออปู่เป็นคนเสียงดังบางทีพูดไม่ถูกใจยายจ๋าก็ดุมั่งบางทีแกก็ดุเรามั่ง <laughs> แต่ก็โอเคในชีวิตลูกสะใภ้ต่างแดนนะคะนี่คือสมบัติของยายจ๋าที่จะต้องดูแลต่อไปเนาะเพราะรับปากแล้วนะ รับปากแล้วนะคะ ผมยายจ๋าก็ต้องตัดให้เนาะตัดเล็บเท้านะคะ ทุกเดือน อืมเมื่อก่อนนี้น้องสาวเขาจะเข้ามาดูแลการตัดเล็บอืมแล้วก็จะมาดูแลการเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าร้อนหน้าหนาวของปู่ นะคนรองนะเดี๋ยวนี้ทิ้งหมดนะคะเดี๋ยวนี้ยกเป็นของยายจ๋าหมดเลยสมบัติถาวรนะ <laughs> แต่ไม่รู้ถ้าเกิดว่าท่านเป็นอะไรไปไม่รู้พี่น้องจะเข้ามายุ่งเรื่องเงินส่วนตัวอีกหรือเปล่านะมันก็จะน่าเป็นอ่ามันก็น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะอันนั้นเป็นส่วนตัวของเขายายจ๋าไม่ขอยุ่งนะคะพอเราซื้อบ้านอ่าหลังนี้เป็นของเราแล้วนะจ่ายเงินพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าพี่น้องทุกคนก็สรุปเนาะ น้องคนเล็กก็เป็นคนเอ่ยขึ้นเหมือนกันอ่าบ้านนี้เป็นของพี่ชายไปแล้วป๊าป๊าก็ต้องช่วย เขาจ่ายค่าบ้านด้วยอ่าคำนี้ถูกใจนะคะไอ้น้องคนเล็กเอ่ยอ่าพี่เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะสำหรับเราเนี่ยอ่าเราก็พูดว่าไม่เป็นไร เพราะว่าป๊าฉันเลี้ยงได้ ใช่ไหม เขาบอกไม่ได้ไม่ได้อันนี้เป็นสัดส่วน อ่าปู่เขาก็เลยบอกว่าโอเคฉันจะช่วยจ่ายค่าบ้านเดือนละสามร้อยนะ <laughs> ก็เป็นการซื้ออาหารของแกเนาะเพราะว่าเวลา เวลาแกไปตลาดนัดแกจะไปซื้อพวกไอซาลามี่นะไส้กรอกฝรั่งหรืออะไรพวกเนี้ยมันแพงที่จริงแล้วในตลาดนัดอะนะยายจ๋าเคยบอกเหมือนกันว่าตรงเนี้ยมันแพงป้าไอให้สาให้คริสอะเข้าไปซื้อที่ในช็อปมันจะได้ถูกกว่าแต่ฝรั่งเขาก็ไม่เชื่อหรอกเนาะเพราะว่าพอไปยืนคิวเข้าคิวคุยในตลาดนัดพอได้จกตังได้พูดได้คุยกับฝรั่งคนแก่ด้วยด้วยกันเนาะจริงๆแล้วอะนะอ่าแล้วแล้วในเงินสามร้อยเนี่ยพอเขาซื้ออะไรมาปั๊บเขาจะเขียนไว้เลยว่าเขาซื้ออะไรมาอืมสเปคอ่าสเปค <laughs> หมูสามชั้นไออบเค็มนะคะเหมือน เบคอนชิ้นใหญ่ๆเนาะมันก็จะมีของฝรั่งที่เขาชอบกินกับขนมปังนะคะ ถ้าซื้อในช็อปก็จะถูกๆบางทีมีลดราคาไม่ถึงแปดยูโรด้วยซ้ำแกซื้อตลาดนัดกิโลสิบห้าเออสิบห้ายูโร <laughs> นะ ซาลามี่ของม้าอย่างเงี้ยอ่าแพงๆทั้งนั้นน่ะก็คือมันมันจะแพงกว่าในช็อปมันเป็นปกติแต่ทีนี้มันก็เป็นความสุขของแกอ่าจุดหนึ่งนะคะในเงินที่แกให้ มาทุกเดือนที่พี่อ่าน้องสาวจะเป็นคนดูแลเงินเงินของแกเนาะเขาก็จะมีเงินเดือนเข้านะคะเงินเงินปลดเกษียณของคนแก่ เขาก็จะใช้สอยแล้วเขาก็จะโอนเข้ามาให้เราจะไม่ไปยุ่งตรงนั้นนะคะเขาก็จะมีสองคนที่ดูบัญชีดูแลบัญชีของปู่ นะคะก็คือคนรอง แล้วก็สามีเราแต่ว่าเรื่องการกดออกกดเข้าเนี่ยก็คือให้คนรองเป็นคนจัดการนะคะคนรองเขาก็จะโอนเข้ามาให้สามีเดือนละสามร้อยแต่บัญชีที่ปู่ซื้อของแล้วเขียนใส่กระดาษไว้เนี่ยมันเกินสามร้อย เออเนาะแต่เราก็ห้ามไม่ได้นะเคยพูดแล้วมันมันทำนองว่าเราถ้าประหยัดได้มันก็จะดีแต่แกไม่ฟังเราก็ปล่อยนะคะมันก็ไม่ได้มากมายอะไรเนาะพอทดจากสามร้อยของแกก็อาจจะเพิ่มเติมนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะคลิปนี้ก็ยาวเลยนะคะความดีชนะใจได้แน่นอนของทุกๆคน เนาะเราต้องมีความอดทนนะคะแล้วฝึกฝนที่จะให้นะแล้วเราจะได้สิ่งที่เราต้องการนะคะอันนี้เป็นหัวใจสำคัญจงเชื่อความดีนะคะจงมีใจให้แน่นหนักจงเข้มแข็งนะคะให้ไปเถอะนะคะยิ่งให้ยิ่งได้ เนาะแล้วได้พลังได้ความรักนั้นกลับมาทวีคูณวันนี้ยายจ๋าชนะใจทุกๆคนนะคะยายจ๋าได้ของขวัญที่ชิ้นโตก็คือพ่อปู่ที่ใจดีเนาะเอ่อถึงจะเสียงดังโวกวากเหมือนคนดุนะคะหลายๆคนมองว่าโห อยู่ได้ยังไงนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาดูแลเรามันมากมายยิ่งกว่า อ่ามันได้ใจมากกว่ากับการดูแลลูกหลานอ่าเนาะนี่แหละคือจุดสำคัญปู่ยายจ๋าเป็นโรคมะเร็งตั้งแต่พร้อมแม่ตั้งแต่ตอนยายจ๋า มานะคะ แล้วตอนนั้นหมอบอกว่า ปู่จะอยู่ได้เก้าปีตอนนี้ยายจ๋าเข้ามานี่สิบเก้าปีแล้ว เนาะยังไม่ไปไหนแล้วยังแข็งแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำปัจจุบันแกบอกว่าแกจะอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ <laughs> ตอนนี้แกอายุแปดสิบเจ็ดปีนะคะเนาะยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะอืมเพราะหนึ่งการดูแลสองแกเป็นคนที่ไม่เครียดนะคะยิ้มได้กับทุกเรื่องแกบอกว่าชีวิตนี้ทุกข์ยากฉันก็มีมามากมายฉันขอสร้างความสุขให้กับลูกๆหลานๆแล้วเด็กๆที่ว่าลูกๆของลูกสาวลูกชายก็โตหมดแล้วตอนนี้ก็จะมาเป็นหัวใจอยู่กับยาดาเนาะกับมักซิมนะคะกับหลานชายน้อยอืมแล้วทุกๆคนนะนะอาอาเขาเนี่ยลูกเขาโตหมดแล้วของเล่นในในวันคริสต์มาสในวันเด็กของที่นี่นะคะแล้วก็วันที่มีสวนสนุกนะนะอาอาเขาก็จะรวมของเล่นทั้งหมดมาลงที่นี่นะคะก็มาหายาดากับน้องไอซ์เนาะเพราะทุกคนเขาโตไปหมดแล้วส่วนคนโตๆเขาจะกลายเป็น ให้เป็นเงินไปแล้วนะคะเพราะออกบ้านเป็นแล้ว <laughs> เป็นหนุ่มเป็นสาวเริ่มจะมีแฟนกันแล้วเนาะนี่แหละค่ะคือชีวิตที่เราสร้างให้มันมีความสุขเนาะชีวิตที่เรารู้จัก รักเขาให้เขาก่อนนะคะแล้วสิ่งที่เราได้กลับมามันเท่าทวีคูณเนาะชีวิตเมืองนอกไม่ใช่ว่าง่ายแต่มันอยู่ที่เราว่าจะเรียนรู้อยู่กับเขายังไงนะคะให้เขา ได้ใจนะคะเอาใจยังไงนะคะไม่ได้ให้ยอมไม่ได้ให้อ่อนไม่ได้ให้ เขาเรียกว่าอยู่ใต้อำนาจของฝรั่งนะคะแต่เราต้องรู้หลักอืมรู้เวลาเนาะรู้จักพูดรู้จักเอาใจ ยังไงยังไงเราก็ชนะอยู่ดีนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอจบไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวไว้คุยต่อ อี พี หน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจ๋านะอีแจ๋วปากแดงจากเบลเยียมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ